มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบรรยากาศบ้านของผู้ประกาศข่าวมากประสบการณ์อย่างคุณกิตติสิงหาปัดที่บ้านเกิดจังหวัดขอนแก่นพร้อมกับภรรยาที่ครองรักกันมายาวนานมากกว่า 30 ปีแล้ว ครอบครัวน่ารักอบอุ่นมากๆเลยค่ะ ทั้งปัจจุบันนี้ยังหันไปทำการเกษตรกลับบ้านที่ขอนแก่นแทบจะทุกสัปดาห์เลย โดยปกติแล้วเราจะเห็นผู้ประกาศข่าวมากประสบการณ์อย่างคุณกิตติสิงหาปัดในลุคเป็นทางการในรายการข่าว3มิติเขามีผลงานเด่นๆมากมายทั้งเป็นผู้ประกาศข่าวรายการ3มิติทางช่อง 3 HD พิธีกรรายการวันนี้ที่รอคอยทางช่อง 9 MCOT HD รายการตุ้มโฮมเป็นต้น คุณกิตติเคยลงภาพสมัยแต่งงานกับภรรยาคุณอรวรรณสิงหาปัดที่ครองรักกันมาอย่างยาวนานมากกว่า 30 ปีแล้วในขณะนั้นเป็นวันครบรอบ 25 ปีของทั้งคู่ คุณกิตติจึงได้โพสต์ภาพแต่งงานกับภรรยา แฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า สมัยหนุ่มๆ หล่อละลายเหมือนกันนะเนี่ย คุณกิตติคะ สุดยอดไปเลยค่ะ ส่วนลูกสาวกับลูกชายก็โตกันหมดแล้ว มีภาพที่คุณกิตติและคุณอรวรรณภรรยาไปแสดงความยินดีในงานรับปริญญาของลูกด้วย และเมื่อครบรอบแต่งงาน 30 ปี ทั้งคู่ยังควงคู่ไปฉลองครบรอบแต่งงานใกล้ถึงประเทศอังกฤษ พร้อมย้อนความหลังทริปฮันนีมูนกันด้วย โดยได้ระบุข้อความว่าลาพักผ่อนมาอังกฤษรอบนี้ ครบรอบแต่งงาน 30 ปีพอดี เลยตั้งใจว่าจะมาถ่ายรูปย้อนความหลังเทียบกับตอนมาฮันนีมูนเมื่อปี 2537 สักหน่อยผลงานก็ได้อย่างที่เห็นครับ ฝีมือนักท่องเที่ยวเหมือนกันกับเมื่อ 30 ปีก่อน รูปแรกที่หัวมุมตึกสำนักงานดูแลนักเรียนไทยของกพ.รูป 2 หน้าพระราชวังบักกิงแฮม ทางด้านแฟนคลับต่างเข้าไปคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามว่าเป็นภาพที่ดูอบอุ่นน่ารักมาก บางคนก็บอกว่าสมัยเป็นหนุ่มหล่อเท่ไม่เบาเลย วันนี้แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบรรยากาศบ้านของคุณกิตติที่บ้านเกิดจังหวัดขอนแก่นกันค่ะ บ้านเกิดเมืองนอนของคุณกิตติอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น เมื่อหลายปีที่แล้วรายการวูดดี้เกิดมาคุยเคยไปเยือนบ้านของคุณกิตติมาแล้ว พบปะพูดคุยกับญาติพี่น้องทั้งตระกูลสิงหาปัดเลย ทั้งยังพาวูดดี้ตะลอนขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวชมบ้านเกิด เปิดตัวครอบครัวแสนน่ารักอบอุ่น 4 คนพ่อแม่ลูก มีวงดนตรีฉบับครอบครัวที่ประกอบด้วยคุณพ่อกิตติ ลูกสาวและลูกชาย คุณกิตติเป็นคนอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น จบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ระดับปริญญาตรีครั้งแรกเกษตรศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสัตวบาล ปัจจุบันคือสาขาวิชาสัตวศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และปริญญาตรีครั้งที่2 นิเทศศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และจบการศึกษาในระดับปริญญาโท ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาจิตวิทยาอุตสาหกรรม และองค์การ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทำอาชีพผู้ประกาศข่าวผ่านร้อนผ่านหนาวมาตลอด และยืนหยัดในอุดมการณ์อย่างแท้จริง วันนี้แอดมินจะชวนทุกท่านไปดูคุณกิตติในเวอร์ชั่นการเป็นเกษตรกรกันค่ะ เขาอยู่ในวงการมาอย่างยาวนาน ใส่ใจในเรื่องสุขภาพ จากอินสตาแกรมกิตติสามมิติของคุณกิตติทำให้เราได้เห็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เขาชื่นชอบ คือการทำการเกษตรคุณกิตติมีที่นาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น โดยที่นาแห่งนี้เรียกว่านา 3D ปลูกข้าวไร้สารเคมี ปลูกพืชผักผลไม้ พืชพันธุ์ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นมะม่วง ละมุด มะยงชิด มะละกอ กล้วย อ้อย มันหวาน เมื่อหลายปีที่แล้ว ตอนที่เริ่มทำนาแห่งนี้ใหม่ๆ คุณกิตติได้โพสต์คลิปและมีข้อความว่าขั้นตอนแรกๆของโคกหนองนาเนื้อที่5ไร่ของผม เพราะแห้งแล้วจึงต้องขุดสระก่อน เอาดินมาทำโคก ปลูกพืช รอดูเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะเปลี่ยนไปอย่างไร วันเริ่มนับหนึ่งที่นา 3D ของผม หลังจากวางแผนอยู่นาน วันนี้ได้ขับรถดำนาเองจริงๆ ขอบคุณกรมการข้าวจังหวัดขอนแก่น และแขกผู้มีเกียรติที่ไปที่นา 3D วันนี้ #กข69 ทับทิมชุมแพ ทั้งยังซื้อรถแบ็คโฮมือสองมาใช้เอง บอกว่าซื้อแบ็คโฮเล็กมือสองมาใช้ถูกกว่าจ้างเขามาทำรายวันเยอะ และล่าสุดนี้ยังได้โพสต์ภาพพร้อมกับต้นทุเรียนลูกดกมีข้อความว่าผมไปทำสวนที่ขอนแก่นบ้านเกิดเข้าปีที่4แล้ว และทดลองปลูกทุเรียนมาสักพักแล้ว แต่เพิ่งรู้ว่าใกล้ๆนา 3D ของผม มีผู้บุกเบิกปลูกทุเรียนบนคันนาจนสำเร็จแล้ว ต้นนี้ยังเข้าปีที่4 ปีนี้มี30 ลูก ถูกจองหมดแล้ว ผมคุยกับเจ้าของสวนลุงสายันป้าพิษออกอากาศในรายการ #ตุ้ม home วันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคม 17:30 น.ที่นาของคุณกิตติก็ปลูกทุเรียนด้วย บอกว่าถ้าไม่โชคร้ายเกินไปอีก2 ปีจะลองไว้ลูก #ทุเรียน #นา 3D ทั้งยังมีมะยงชิดที่ออกผลให้ได้ทานแล้ว ส่วนผลไม้ที่นั่งทานอยู่นี่ก็เป็นผลไม้ที่ปลูกเอง ผลผลิตของตัวเอง โดยระบุว่าผลผลิตของเราเองอร่อยครับ ผลไม้ที่คุณกิตตินำมาทานในที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นกล้วยหรือมะม่วงนั่นก็มาจากสวนที่ปลูกเองเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนมะละกอนั้นลูกดกมากๆโดยมีข้อความอธิบายไว้ว่ามะละกอแฮชแท็กหน้า 3D 2ต้นนี้ตอนรุ่นน้องให้มาเขาบอกว่าเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์แต่พอติดลูกออกมาแบบนี้มีผู้รู้มาเห็นเข้าบอกว่ามันเป็นต้นตัวเมียเลยเป็นผลกลมส่วนอีก2ต้นที่อยู่ติดกันออกผลตรงตามพันธุ์แปลว่าเป็นต้นกระเทย ส่วนข้าวที่ปลูกในนาก็เป็นข้าวที่ไร้สารเคมีมีปลูกข้าวก่ำด้วยบอกว่าข้าวก่ำที่นา 3D ปีนี้งามดีมาก นอกจากจะปลูกพืชผักผลไม้เอาไว้ทานเองแล้วยังมีเลี้ยงเหล่าบริวารน้องหมาเอาไว้มากมายอีกด้วย ในช่วงวันเกิดได้ไปตลาดนัดโคกระบือเพื่อหาควายมาเลี้ยงโดยบอกว่ารอบนี้ถือว่าอยู่ในสัปดาห์วันเกิดเลยไปหาควายที่ตลาดนัดโคกระบือมาเลี้ยงที่นาตั้งชื่อว่าหนูดี มีบ่อปลาขนาดใหญ่จากภาพนี้บอกว่าปลาชุดแรกของนา 3D เป็นปลาดุก 1,000 ตัวปล่อยวันอาสาฬหบูชา คุณกิตติจะหลีกหนีความวุ่นวายจากเมืองหลวงแล้วมาที่นาแห่งนี้เพื่อพักผ่อนแทบจะทุกสัปดาห์เลยมีข้อความอธิบายไว้ว่าลงภาพชุดนี้แฮชแท็กนา 3D เพื่อแบ่งปันความรู้วันหยุดสุดสัปดาห์ของผมให้กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับผมทำเกษตรผสมผสานที่ขอนแก่นบ้านเกิดเมื่อเมษายน 62 หลังจากนั้นเป็นต้นมาผมเลือกที่จะมาที่นี่เกือบจะทุกสุดสัปดาห์นี้จากสปอตไลท์แสงสีในสตูดิโอไม่อยู่กับธรรมชาติเป็นการมาอยู่ในสวนในนาแบบไม่สนใจใครจะจัดตั้งรัฐบาลเลยลองหาอะไรทำเมื่อเบรกจากงานบ้างนะครับถ้าเลือกแบบผมการกลับบ้านเกิดก็เป็นการกลับสู่รากเหง้าของตัวเองอีกแบบหนึ่ง คุณกิตติเคยโพสต์คลิปในขณะที่เล่นกับน้องหมาระบุว่าผมถือหลักใช้ชีวิตให้หลากหลาย ทำงานให้เต็มที่ แต่ต้องมีเวลาหยุดไปทำอย่างอื่นที่ชอบ ทั้งเดินทางท่องเที่ยว เล่นกีฬา ทำงานอดิเรก เหตุผลหนึ่งก็เพื่อให้ระบบต่างๆในร่างกายเขาได้รู้ จะได้ปรับตัวรับการเปลี่ยนแปลง เพราะถ้าอะไรที่มันทำซ้ำๆทุกวัน มันย่อมเหนื่อยล้า ผมเห็นชัดเจนเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วที่เคยป่วยหนัก ผมตัดสินใจชัดเจนที่ไม่ทำงานหาเงินเพื่อไว้จ่ายค่ารักษาตัวเองเด็ดขาด ปีเศษมานี้ผมจึงกลับไปแฮชแท็กนา 3D ที่ขอนแก่นแทบทุกสัปดาห์ ผมเฮ็ดก่อนบักเขียวแห่งบ้านหนองผักกะแยงโดนแล้วครับ ยิ่งตอนนี้มีเจ้าสองตัวนี้มา ยิ่งต้องกลับไปหามัน เรียกว่าคุณกิตติเป็นอีกหนึ่งคนดังที่หันไปทำการเกษตรที่บ้านเกิด แถมยังนำผลไม้เหล่านี้มาให้ทีมงานในที่ทำงานได้ทานกันด้วย ส่วนครอบครัวของคุณกิตติก็ยังเป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นมากท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
จริงออกดอกเยอะนะครับแต่ว่าติดไม่เยอะแต่พอติดน้อยก็ทำให้ลูกโตนะครับ มะยงชิดของเราก็มีนะครับสุกเต็มต้นพอดี ลูกใหญ่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ประมาณ16 17ลูกครับ พอกินพอดี เดี๋ยวจะให้ดูกันสดๆนะครับปลูกทุเรียน อย่างที่บอกนะครับทุเรียนเราไม่ยอมแพ้นะ
เราต้อง
คือเราปลูกมาหลายทฤษฎีวันนี้เรา ยอมซื้อต้นใหญ่มา ต้นเล็กมันตายเดี๋ยวนี้เราต้นใหญ่มาครับนี่ ต้นใหญ่นี่ พอราชันสั่งมากี่บาทนะต้นละ
ต้นนี้900 บาท
900 บาทนี่สั่งมาจากสุราษฎร์
ครับผมหน้าศาล
ที่ไหนนะ สั่งมาจากนาสารครับนี่ส่งมาจากนาสารนะครับต้นละ900ปลูกไปรอบแรกตาย ก็เลยเอาตัวนี้มาซ่อมนะครับนี่ พอยักษ์พอราชันก็ทำให้ดูนะครับนี่เอาดินข้างล่างออกก่อนนะเมื่อสักครู่นะครับดินที่อยู่ในถุงดำ
ดูตรง
เอาออก
ที่ดินปลูกเราทำไม
ดินปลูกเมื่อสักครู่นี้ข้างล่างเนี่ยเราขุดดินเก่าออกมา
มันแน่น ใส่ใบไม้เข้าไป
แล้วใบไม้เข้าไปก่อนนะครับเมื่อสักครู่ใบไผ่แล้วก็ดินปลูกที่เป็นใบก้ามปูรองลงไป
ผสมใหม่
นะครับแล้วก็เอาดินที่ขุดขึ้นมาผสมลงไปแล้วก็จะเอานี้ตั้งลงไป นี่ ต้นใหญ่เลยนะครับเนี่ย บางทฤษฎีก็บอกว่าไม่ควรปลูกต้นใหญ่นะครับเพราะว่ารากเขามีปัญหา ปลูกต้นเล็กรากเขาจะได้เดินเลย แต่ว่าต้นเล็กก็มีข้อเสียคือบางทีอาจจะไม่รอดนะเราก็ลองเอาต้นใหญ่ดูครับนี่
เดี๋ยวจับให้
แล้วก็เอานี่ลงไป
เอาลงนิดนึงครับ
นี่
นิดนึง
ครับถ้าถอยออกมาดูไกลๆก็จะเห็นว่ามันเป็นโคกขึ้นมา คือโอกาสที่น้ำจะขัง โคกเนี่ยไม่มีเพราะโคกเรายกขึ้นมาแต่ว่าโอกาสที่น้ำจะขังรอบต้นเนี่ยมี ก็เลย เอาใจยาก เอาใจยากมีสปริงเกอร์3หัวครับ3หัวคิดว่าเพียงพอนะครับ สาดเข้าไป3หัว สปริงเกอร์รอบ3หัว เนี่ยก็ เอาใบไผ่คลุมมาอีกรอบหนึ่งเพื่อไม่ให้มันร้อนมาก ไม่เดียวกันก็ไม่ได้ ความชื้นไม่ได้กระจายออกไป พอป๋องด้วยนี่ก็เพื่อนอีกคนหนึ่งครับ มาเป็นกำลังใจมาเรียนรู้ด้วยนะครับแค่นี้พอใช่ไหมครับ นี่ครับ
ให้น้ำต่อกัน7 วัน
ครับ
1 ครั้งนะครับเช้าหรือเย็นก็ได้
ทุกวันวันละครั้ง
ละ ต่อกัน7 วัน
7 วัน
หลังจากนั้นวันเว้นวัน
หลังจากนั้นวันเว้นวันแต่7
ครับ
วันแรกต้องให้น้ำทุกวัน
ทุกวันตอนเย็นก็ได้เช้าก็ได้นะครับ
ครับ
ไม่ต้องอะไรมากั้งเลย
ห
ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ